ดอกเตอร์ไคลแม็กซ์ปุจฉาพาเสียว คว้ารางวัล Grand Final Winner Best Drama Series นับเป็นการจารึกบทใหม่แห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของอุตสาหกรรมคอนเทนต์ไทยในเวทีโลก เมื่อซีรีส์จาก Netflix ดอกเตอร์ไคลแม็กซ์ปุจฉาพาเสียว ผลิตโดย จี เอ็ม เอ็ม Studios International ในเครือ The One Enterprise ถูกยกย่องให้เป็นอันดับหนึ่ง โดยคณะกรรมการทรงคุณวุฒิจากทุกมุมโลก ท่ามกลางซีรีส์ยอดเยี่ยมตัวเต็งจาก สิบสี่ ประเทศทั่วภูมิภาคซีรีส์ที่เคยได้รับรางวัลในสาขานี้ ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาคือซีรีส์จากประเทศเกาหลีใต้ โดยเอกชัยเอื้อครองธรรม creator showrunner และผู้อำนวยการสร้างของ ดอกเตอร์ไคลแม็กซ์กล่าวว่า ต้องยอมรับว่าผมเซอร์ไพรส์มาก ๆ เมื่อได้ยินเสียงประกาศว่าประเทศไทยได้รับรางวัลนี้บนเวทีที่เปรียบเสมือนสนามแข่ง โอลิมปิกของคอนเทนต์ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ผมขอขอบคุณทีม Netflix Thailand ทุก ๆ คนที่เชื่อมั่นบ่มเพาะและให้โอกาส จี เอ็ม เอ็ม Studios International เล่าเรื่องและตัวละครที่ยังไม่เคยถูกเล่า ด้วยสไตล์และสายพันธุ์ที่ฉีกจากกรอบ และขอปรบมือดัง ๆ ให้กับทีมงานทุกๆ คน โดยเฉพาะสองหัวเรือใหญ่คงเดชจาตุรันรัศมีผู้เขียนบทและผู้กำกับและอีกหนึ่งผู้กำกับปกป้องไพรัตน์คุ้มวัน รวมถึงทีมนักแสดงซึ่งนำทัพความทุ่มเทโดย เต๋อฉันทวิชช์ ก้อยอรัชพร แพรวเชอร์มาวี และนักแสดงสมทบทุกๆ ท่านผมภูมิใจมากครับ ที่ซีรีส์ไทยพุ่งเข้า สู่กระแสคอนเทนต์หลักใน World Pop Culture อย่างรวดเร็วและต่อเนื่องด้วยพลังและความแน่วแน่ของครีเอเตอร์สายเลือดไทยทุกๆ ท่านมาโดยตลอด ส่วนศิลป์ยงยุทธทองกองทุนผู้อำนวยการฝ่ายคอนเทนต์ประจำประเทศไทยของ Netflix กล่าวถึงความสำเร็จในครั้งนี้ว่า เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ Netflix ได้ร่วมกับ จี เอ็ม เอ็ม Studios International พาซีรีส์ไทยไปสู่พรมแดนใหม่ที่แสนจะท้าทาย ขอแสดงความยินดีกับทีม ดอกเตอร์ไคลแม็กซ์สำหรับความสำเร็จในครั้งนี้ครับ ด้านคงเดชจาตุรันรัศมีผู้เขียนบทและผู้กำกับกล่าวถึงการคว้ารางวัลอันทรงเกียรติเป็นครั้งแรกให้กับประเทศไทยว่า ดีใจมากครับ เพราะเป็นงานที่เราใช้เวลาในการทำงานยาวนานและใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมา การได้รางวัลในครั้งนี้จึงเป็นเหมือนผลตอบแทนที่สร้างกำลังใจให้ตัวเรา และทีมงานทุกคนที่ทุ่มเทกันมาตั้งแต่ต้นครับ ส่วนปกป้องไพรัตน์คุ้มวันผู้กำกับอีกท่านกล่าวว่า เป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก ๆ ที่ ดอกเตอร์ไคลแม็กซ์ได้ร่วมเป็นหนึ่งในกองทัพคอนเทนต์ไทย ไปปักหมุดบนเวทีโลกในฐานะคอนเทนต์โดดเด่นจากเอเชีย ร่วมกับคอนเทนต์จากเกาหลีญี่ปุ่นและอินเดียครับ สัมผัสประสบการณ์ชมซีรีส์ที่ใช้สารตั้งต้นจากปัญหาเรื่องเพศเพื่อสำรวจมิติต่างๆของการเป็นมนุษย์ ความสัมพันธ์เรื่องต้องห้าม และความไม่เท่าเทียมในสังคมรับชม ดอกเตอร์ไคลแม็กซ์ปุจฉาพาเสียว ได้แล้วกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกที่ Netflix เท่านั้น